ย่างแล้วนะคะ กำลังก่อไฟอยู่ ที่จริงอบโอ่ง หน้าอบโอ่งนะเอาเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ อ๋อเห็นแมวเตรียมนี่หอมนะคะ ไอ้นี่ผักชีเรื่อยๆแล้วก็ตัวน้อมผักชี นี่น้ำตาลปี๊บลูกนาวพริกขั่วน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายแช่กรอบ เราใส่ลูกนาวกัน ใส่มะนาวด้วยนะคะ จี๊ดจ๊าด คาราเบล เอาใส่น้ำปลาก่อน2ช้อน 3ช้อน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บ ผสมน้ำตาลทรายสักครึ่งช้อน
ได้ล่ะ
เอาให้แมวเน้นน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายไล่ก่อนนะคะ
มา เออก็เต้นนี่มาก็เต้นนี่อยู่
ใส่น้ำลูกกล้ามนะคะ
มา
ใส่กากไปกันกับแม่ปือพอยายแมวตั้มเรียบร้อย
อาจารย์นุ้ยมา
ล้างเรียบร้อยเอาน้ำมะขามนะคะ ใส่ลูกนาวสักช้อน
มาตั้งที่ตัวนี่มาดิมานี่
นี่มะนาวที่ต้นนะคะ
ตั้งนี่อย่าเล่นอย่าให้ไปใหญ่เขาให้ไป
เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด นี่
อย่ารีบเขาให้ไป
พริกป่นคั่วเองนะคะ1ช้อน
เอ้ยก็นอน อยู่นี่นะว่ามาเลยที่ก็น้อยดอก น้อยน้อย โอ้ก็เป็นนี่
ผักชีใบเลื่อยต้นหอม
เองไหม
หอมซอย
อืมโอ้ยกาเลย โอ้ยกาเลย
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนะคะปื๊ด
นี่ตามนี้เป็นเม็ดเออเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ ตามนี้ดิ
เดี๋ยวไปย่างก่อหมูกันใหญ่แมวมักเอาไว้แล้วนุ่มเลยแล้ว
ตานี้ไม่โอ้ตานี้เป็นตานี้ตานี้ตานี้มา หน่วยเป็นหน่วย อย่าตีเลย แม่
เอาเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว
ต้องอย่าตีเลย
มันกาดซิ่งนะก็ใส่สักนิด
น้องตีสวยไม่บอกไม่ก็ว่าไง
ชูรส ไม่ใส่ไม่อร่อย
น้องอย่าตีเลย น้องอย่าฟังอะไรดิ แม่ที่วันไหนรู้ความเสียเหนียว
เอาเสร็จแล้วนะคะแจ่ว เดี๋ยวไปย่างหมู เอาไฟติดแล้วนะคะ
พี่ตาเลยมัน
พอแล้วนะ ตั้งนะ ไปเอาป้าลุงมาตายางตากแดด
ลงไม่ได้อ่ะลงเลยนะถูกอย่าแม่มขึ้นมานี่
ย่างจากจีก่อนนะคะ กับใบหูใบหูใครจะกินออกบ้างอ่ะ นี่โอ้ยนี่ไปไว้แล้ว
เบไม่ได้ถุงปลานะแม่
ตรวจยายตีอะแม่ตีเด้แม่ตีนะ
โอ้ยนี่ขึ้นแบบการตลกแล้วจำเลดมาเหยาใจนี่เอาพลาสติกมา ย่างสิเดี๋ยวนะคะ เจียวก็ทำแล้ว เอาเสร็จแล้วนะคะ อร่อย เดี๋ยวไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอู้ยน้ำจิ้มแจ่ว จี๊ดจ๊าด แต่นั่งน้อยน่ากินพี่น้องเออ เอาเสร็จแล้วนะคะ
อืม ก็นั่น
หัวหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
ยัง น้ำไหม อาบน้ำไหม อาบน้ำไหม จะไป
อร่อยมากมาก
จ้องน้ำมือไป ไม่ที่ไหนเลยจ้องที่ห้องนี่ที่เลย ไป ไป โอ้ โอ้